สวัสดีครับ อันนี้เป็นรถ nichiyu รุ่น เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นระบบ CAN bus ก็จะมีกล่อง ก็ ฟิวส์แล้วก็ชุด ควบคุม อี พี เอส นะครับ แล้วก็ลักษณะหน้าจอจะเป็นแบบนี้ ก็อาการคือบิดสวิตช์กุญแจแล้วฟิวส์ขาดนะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ตัวนี้ครับ สิบ แอมป์ตัวนี้ขาด ขาดตลอดเลยนะครับ บิดสวิตช์กุญแจแล้วขาดตลอด ก็ ได้ทำการ ตรวจเช็คที่ ไอ จี บี ที แล้วก็กล่อง ก็สรุปเป็นที่ นี่นะครับ เป็นที่กล่องควบคุม อี พี เอส นะครับ เป็นเสียนะครับ ก็ที่เราตรวจเช็คนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะ on ที่โดยใช้กล่อง อี พี เอส เป็นในการ on นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น เจ็ดห้า อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ใช่ CAN bus นะครับ ถ้าหน้าจอเสียหรือนั่นนะเราสามารถลัดวงจรที่รีเลย์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเขาสั่ง on ที่ อ่าบอร์ด อี พี เอส นะครับบอร์ด อี พี เอส นี่สำคัญมากครับ เป็นระบบ CAN bus ครับ เพราะฉะนั้นถ้ากล่อง อี พี เอส เสียรถก็จะไม่ on นะครับ ก็เป็น คร่าวๆนะครับสำหรับ รถ nichiyu รุ่น เจ็ดสิบห้า นี่เราเป็นการถอดออกมาแล้วก็มาเช็คไล่ที่ ช็อปนะครับ ก็เป็น เบื้องต้นก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ